เก็บข้อมูล เพื่อจะ ประกอบในการตัดสิน เขาว่า 70% พอดี เพราะว่าถ้าเกิน 70% มันใช้เวลามาก มันเสียเวลามาก แต่ผล ที่เกิดขึ้นไม่คุ้มกับความเหน็ดเหนื่อย แต่ถ้าเรารู้สึกว่า 70% ก็พอจะตัดสินได้ อันนี้คือ ความคิดเห็นของนักธุรกิจผู้ประสบ ความสำเร็จสูง แต่ใน ถ้ามอง แนวธรรมะนั้น เราถือว่าเมื่อเราตัดสินด้วยความรับผิดชอบการตัดสิน แล้ว ด้วยการยอมรับว่าไม่มั่นใจ 100% มั่นใจ 100% ไม่ได้ ต้องพร้อม ที่จะรับผลที่ปรากฏ แต่ในเมื่อเราตัดสินไปแล้ว การดูแลจิตต่อไป ก็คือไม่เสียดาย สิ่งที่ เราสละไป เพราะถ้าตัดสินอย่าง สมมุติว่ามีทางเลือก 10 ทาง แต่เราเลือกหนึ่ง เราต้องเลือกหนึ่ง <laughs> 1 ใน 10 ถ้าเรา ไม่ระวังนะเพราะมันเจอลำบากความลำบากหรือปัญหากับข้อที่หนึ่ง ที่ เราตัดสินไปแล้ว แล้วมักจะเอาข้อดีของอีก เก้าอย่างมา ผสมมาร่วมกัน จนกระทั่งเรารู้สึกโอ้เราแย่เราไม่น่า ตัดสินอย่างนี้เลย อันนี้เรียกว่าเปลี่ยนตัวเองโดยความคิดผิด เอาข้อดีของเก้าอย่างร่วมกัน มันก็น่าจะทำให้ข้อดีของหนึ่งอย่าง ดู สู้มันไม่ได้ แต่ที่จริงแล้วสุดท้ายเนี่ยอาจจะต้อง1 ใน 10มันก็เป็นอย่างนี้เอง แต่เมื่อเราตัดสินแล้วทำไมมันดีที่สุด เท่าที่จะเป็นได้ แต่ถ้าเรามัวแต่เสียดายสิ่งที่เราไม่ได้เลือก มันก็บั่นทอนกำลังใจในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า เราอยู่ตรงนี้แล้ว เราตัดสินอย่างนี้แล้วตัดสินอย่าง หลังจากที่เราได้คิดรอบคอบแล้วดีที่สุดแล้วตอนนี้ก็ต้องสู้สู้สู้ นะก็ถึงเวลาที่จะใช้ความอดทนและการต่อสู้ แล้วพยายามมองในแง่ดี ก่อนตัดสินอย่าไปคิดในทางบวกมากให้คิดทางด้านลบทางบวกทางลบเพื่อชั่งน้ำหนักของสิ่งที่คิดจะทำ แต่ทำไปแล้ว สร้างความรู้สึกที่ดีต่อสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ย จะเป็นประโยชน์มาก ผมอยากทราบว่าเวลานั่งสมาธิถ้าหาก ขาชาเราสามารถขยับได้ไหมครับ หรือว่าควรปล่อยให้มันชาแล้ว แค่กำหนดรู้ไปครับ ขาชานั้นไม่อันตรายต่อสุขภาพเลย บางทีขาชาไปสัก ระยะหนึ่ง แล้วก็กลับมีความรู้สึกขึ้นมาเองโดยไม่ต้องทำอะไร แต่เวทนาที่เกิดขึ้น ในระหว่างการ ทำสมาธินั้นมีหลักง่ายๆว่า พอรู้สึก ว่าจิตไปเกาะอยู่ตรงนั้น รู้แล้ววางกลับมาอยู่กับลมหายใจ ไม่ให้จิตไปปรุงแต่งไม่ให้กลัวไม่ให้กังวล กับเรื่องนั้นไม่ให้รำคาญกับมันกลับมาอยู่กับลมหายใจ เพราะสิ่งที่ทำให้ทรมาน ก็มักจะ อยู่ที่ความคิดความรังเกียจความกลัวความกังวลมากกว่าด้วยเวทนา แต่ถ้าสติถ้าสมาธิเราไม่ดีพอจิตไม่ยอมอยู่กับลมหายใจไม่ยอมอยู่กับคำบริกรรม จิตก็จะกลับไปอยู่ตรงที่ปวดแล้วเกิดเดือดร้อน ถ้ามันไม่ไหวจริงๆแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถ แต่มี ถ้าพูดเพิ่มเติมก็คือบางครั้งบางคราวเนี่ยการที่เรา นั่ง อยู่ตรงนั้นนั่งดูเวทนา ไม่เปลี่ยนอิริยาบถ นั่นก็เป็นประโยชน์เหมือนกันเพราะว่าถ้าผ่าน เวทนาไปแล้วคือเวทนานั้นมันหายไปมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มันก็จะทำให้ไม่กลัวมันเหมือนแต่ก่อนอ๋อก็เป็นอีก อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไปเท่านั้นเอง เป็นประสบการณ์ที่มีประโยชน์มาก แต่ถ้าเกิดเวทนาแล้วจิตไม่อยู่จะทนก็ไม่ได้จะพิจารณาก็ไม่ได้จะอะไรก็ไม่ได้มันรู้สึก สมาธิแตกเลย ก็ยอมแพ้แล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถก็ไม่เป็นไรตั้งต้นใหม่ เอาสติเป็นหลัก การเวทนาที่เกิดขึ้น ระหว่างการนั่งสมาธิถือว่าเป็นเหมือนกับเป็นวิชาการหนึ่งที่เราจะเรียนรู้ ระหว่างการทำสมาธิมันมีหลายวิชาด้วยกัน วิชาทุกขเวทนาก็เป็นวิชาหนึ่ง ถ้าเรา มีกำลังใจและสนใจศึกษาวิชานี้ก็ศึกษาไปแต่ถ้าเรายังไม่พร้อม ก็ งดไว้ก่อนเพียงแต่ว่าขออย่าเปลี่ยนอิริยาบถทันทีนะมันจะ เกิดเป็นนิสัยไม่ดีทนไปสักพักหนึ่งก่อนจึงค่อยเปลี่ยน ผมอยากทราบว่าฉันทะกับ passion เรียกแทนกันได้หรือไม่ครับ ในบางบริบทจะค่อนข้างจะตรงกัน แต่ต้องระวังมาก เรื่องภาษา อย่างเช่นถ้าพูดถึง passion ทั่วไป สำหรับอาตมาฟังแล้วเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราใช่ไหมโอ้ต้องหาตัวตนของเราเนี่ยต้องหา passion ของเราคือเข้าใจว่า passion ก็เป็นอาการแสดงออก ถึงตัวตนแท้ของเราอะไรเนี่ยถ้าคิดแบบฝรั่งนะ <laughs> จะใช้คำว่าตัวตน แล้วก็อย่างว่าบางคนหลายคน ก็ กังวลว่าไม่มี passion อะไร ไม่ รู้สึกจะเป็นปมต้อยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายังไม่รู้จักตัวตนของตน ซึ่งความคิดอย่างนี้อาตมาไม่เห็นด้วยเลย แล้ว ฉันทะก็ถือว่าเป็นสังขารสังขารก็คือเป็นของปรุงแต่งคือไม่ใช่ว่ามันจะอยู่กับจิตตลอดเวลา มันจะเกิดขึ้นเจริญงอกงามก็ด้วยการฝึก ถ้าไม่ฝึก มันก็ไม่เกิดแล้วเกิดแล้วมันก็ดับไปหายไป ฉะนั้นสำหรับนักศึกษาพุทธปัญญาก็รู้ว่า ฉันทะ ก็เป็นแรงดลบันดาลใจที่สำคัญ และเราต้องฉลาดในการปลูกฝัง ฉันทะ ให้เป็นฐานของการศึกษาของเรา และในโอกาสที่เกิดท้อแท้ หรือว่าเบื่อหน่าย เป็นหรือขี้เกียจ เราก็สามารถปรุงแต่งฉันทะ คิดในทางที่ทำให้ฉันทะเกิดขึ้น เพื่อจะได้พ้นจากกิเลสเหล่านี้ได้ ฉะนั้นสรุปแล้วว่า บางทีกล่าวถึง passion หรือว่าเอกลักษณ์ของ passion ผลของ passion ต่อการทำงานเลยก็มีอะไรที่มัน คล้ายกับฉันทะ แต่ฉันทะนั้นก็คือ ไม่ใช่ว่ามีหรือไม่มี เป็นเรื่องของบุคลิกหรือเรื่องผลสวรรค์อะไรสักอย่างมันอยู่ที่การฝึก ฉันทะเป็น สิ่งที่เราได้ทำให้เป็นที่พึ่งทางใจได้ ถ้าไม่ฝึกมันก็เสื่อมได้ ก็ คงจะตรงกันตรงนี้ต่างกันตรงนี้ว่าฉันทะเป็นเครื่องมือที่เราต้องพัฒนา เพื่อใช้ ในการศึกษาเพื่อจะได้ผลให้มากที่สุด ผมอยากทราบว่าพระอาจารย์คิดเห็นอย่างไรกับกรณีที่มีคนไม่พอใจในสถานการณ์ความเป็นไปในประเทศตัวเอง และอยากย้ายประเทศครับ ก็หนึ่งว่าจะว่ายังไงว่าหนึ่งความไม่พอใจในประเทศตัวเอง ก็ ส่อไปถึงความหวัง ต่อประเทศตัวเองเพราะมีการคาดหวัง เราจะมีความผิดหวัง ใช่ไหม แต่ว่า สิ่งสำคัญที่ต้องลืมว่าไม่มีใครรู้จักว่าประเทศตัวเองเป็นอย่างไร โดยเฉพาะยิ่งเป็นนักศึกษาเนี่ย การสิ่งที่สัมผัสโดยตรงเป็นประสบการณ์จริงในชีวิตน้อยมากใช่ไหมคนที่ว่า ไม่พอใจกับชีวิตตัวเองนะ เคยไปที่ไหนมั่งในชีวิต เคยไปอยู่ทางเหนือไหมทางอีสานไหมทางใต้ไหมทางตะวันตกไหมเคยอยู่ในชนบทไหม มีข้อมูลที่เป็นประสบการณ์ตรงมากน้อยแค่ไหน แล้วสิ่งที่ เอาเป็นข้ออ้าง มันเกิดจากแหล่งข้อมูลที่ เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นอาตมาว่ามันค่อนข้างจะเพี้ยวเผิน แต่ว่าถ้ามองในแง่ดี ก็แสดงว่าคนต้องการให้ประเทศของตนดี แต่ว่าการที่อยากจะย้ายไปอยู่ประเทศอื่นนั้น อาตมาว่านั้นมัน ไม่เห็น ไม่น่านับถือพูดง่ายๆฮะคือเอ๊ะทำไมเราไม่คิดว่าของเราไม่ดีต้องพยายามทำให้ดีซะ มีส่วน ร่วมในการทำให้ประเทศดี ถ้าคนหวังดีต่อประเทศแบบ ย่อท้อไม่เอาละฉันจะไปที่อื่นที่ดีกว่า มันแล้ว <laughs> ประเทศเราก็ยิ่งแย่สิฮะมันก็เป็นความเห็นแก่ตัว สองไอ้ประเทศต่างประเทศที่คนวาดภาพสวยงาม มันจะตรงกับความจริงมากน้อยแค่ไหนซึ่งอาตมาก็เป็นคนที่เคยอยู่เมืองนอกนานแล้วก็ มัน ภาพลักษณ์ของตะวันตก ของคนที่อยากไปอยู่มากๆนั้นกับภาพลักษณ์อาตมาก็ไม่ค่อยจะตรงกันเท่าไหร่ อย่างเช่นแม้แต่ในประเทศที่ว่า อาจจะน่าอยู่ที่สุดในยุโรปแถวสแกนดิเนเวียนั้นปัญหา ชีวิตสังคมมากปัญหารังเกียจต่างชาติรังเกียจคน เอเชีย ก็ระบาดคือ เราคิดถึงเรื่องนี้หรือเปล่าแล้วไปอยู่ในประเทศนอกก็แค่คนเห็นผิวสีผิวแล้วก็คนจำนวนหนึ่งรังเกียจบางทีอาจจะรังเกียจถึงการทำร้ายร่างกาย หรือว่าถูกกล่าวหาว่าไปแย่งงานของเขา ปัญหาใน ระบบประชาธิปไตยปัญหาในระบบการปกครองความ <laughs> รวมจากในหนังหรือจากอะไรนะ แล้วไอ้เรื่องนี้ยาวแต่แล้วต่างประเทศอยากได้หรือเปล่าฮะ เขาบางทีเขาก็มีโควตา ของเขาเหมือนกัน แต่ อาตมาได้ สรุป แล้วว่า ถ้าเราต้องการให้ประเทศเราดี ทำไมเราไม่คิดที่จะ พยายาม ทำให้สิ่งที่ไม่ดีลดน้อยลงและสิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้น แทนที่จะทิ้ง พ่อแม่ทิ้งครอบครัว ทิ้งของเก่าผู้มีบุญคุณ ไปหาความสุขความสบายที่อื่น ครับนมัสการพระอาจารย์ครับหนูเป็นคนกลัวความมืดมากๆพระอาจารย์พอจะมีวิธี ทำให้หายกลัวยังไงบ้างคะ แล้วลูกไม่เคยหลับตาเหรอหลับตา มึงก็มืดเหมือนกันนะ ไอ้เรื่องความกลัวแรงกลัวมืด วิธี ก็ข้อแรกคือการคลุกคลีการคบคนที่ไม่กลัวเป็นมิตรก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าทางหลักจิตวิทยาสิ่งที่กลัวต้องใช้วิธี ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ขออภัย อย่างสมมติว่ามี อยู่กับเพื่อน จับมือเพื่อน แล้วก็ ปิดไฟ อยู่ในความมืดตื้อๆกับเพื่อนหรือว่ากับครอบครัวกับแม่แล้วแต่ สัก30วินาที แล้วก็จบเวลาแล้วก็เปิดไฟ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเป็น1นาที2นาที3นาที5นาทีจนกระทั่ง อยู่ในความมืด กับ คน ใกล้ชิดจะเป็นพ่อแม่หรือจะเป็นเพื่อนเป็นต้น แล้วก็จิตใจเข้มแข็งขึ้นในระดับหนึ่ง เอาก็ลองว่า พ่อแม่หรือเพื่อน อยู่ หน้าประตู แล้วเราก็อยู่ในความมืดคนเดียว30วินาที สัก2-3 วัน5วัน แล้วก็เพิ่มเป็น1นาทีโดยเรามีความสบายใจว่าถ้ามีอะไรก็เรียกเขามาได้เพราะว่าเขาอยู่หน้าประตู อย่างนี้ก็วางตารางอย่างนี้ซึ่งค่อยๆเพิ่มความอดทนความคุ้นเคย กับสิ่งที่กลัวจนกระทั่งจิตใจก็จะปกติและจะไม่กลัว คือความกลัวก็เป็นแค่ความเคยชินแต่ความเคยชินนี้จะเปลี่ยนทันทีไม่ได้มันจะความเคยชินก็ค่อยๆเกิดนั้นเราก็ต้อง ค่อยๆดับ หนูอยากทราบว่าถ้าหากว่าเราชอบคิดเหตุการณ์ล่วงหน้าไปเองทำให้จิตกังวลอยู่บ่อยๆจะมีวิธีแก้ไขยังไงคะ ก็การที่ ตั้งคำถามว่าจะแก้ไขอย่างไรก็เป็นการแสดงว่าผู้ตั้งคำถามยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาชีวิต แล้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นแค่ความเคยชิน ทุกวันนี้เป็นอย่างนี้บ่อยๆเพราะอะไรเพราะเคยเป็นในอดีตแล้วเราก็ยินดี เพลินอยู่กับมัน จนกระทั่งกลายเป็นความเคยชิน แต่เรื่องนี้สำคัญที่สุดคือการตั้งสติ อย่างเวลาเรานั่งสมาธิ เรากำลังฝึกจิตให้มีสติอยู่ในปัจจุบัน พอจิตเริ่มคิดเรื่องอดีตเรื่องอนาคตเรื่องนั้นเรื่องนี้รู้เดี๋ยวระวางแล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจ นั่นคือการฝึกให้จิตมีกำลังปล่อยวาง กำลังรู้ตัวกำลังปล่อยวาง นั้นถ้าเราทำอย่างนี้บ่อย ในชีวิตประจำวัน พอเริ่มจะคิด ในเรื่องเหตุการณ์ล่วงหน้าเนี่ย เราก็รู้ตัว แล้ววางรู้ตัวแล้ววางรู้ตัวแล้ววางจนสร้างความ เคยชินใหม่แล้วเราเมื่อวางแล้วให้สังเกตความสบายใจ ไม่ฟุ้งซ่านไม่วิตกกังวลไม่เครียด ก็เป็น ผลเป็นอานิสงส์ที่ดี อีกวิธีหนึ่ง ก็คือการเขียนไดอารี่เขียนการบันทึก แล้วก็ทุกเรื่องที่เราวิตกกังวลว่า กลัวจะเกิดในอนาคต แล้วก็เขียนให้ละเอียดซะ แล้วพอเวลาผ่านไปสักไม่กี่เดือนก็เริ่มทบทวนอ่านที่เมื่อ3 เดือนที่แล้ว6 เดือนที่แล้วเราเคยกลัวอะไรบ้าง เมื่อเราเห็นว่าแทบจะไม่มีเลย ที่สิ่งที่เรากลัวจะเกิดก็เกิดขึ้นจริง อันนี้ก็จะช่วยให้ปล่อยวางเหมือนกัน จะช่วยให้เราโอ้ก็เป็นเรื่องการหลอกลวงของจิตเมื่อจิตมีสิ่งที่ไม่อยากเกิดขึ้น กลัวจะเกิดขึ้น จิตมันเหมือนก็มีแผลแล้วมันไป เล่น กับมันไปสะเก็ดอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งไปกันใหญ่ นั้นสติซึ่งเราต้องฝึกโดยการเจริญสติในรูปแบบ ทุกวันทุกวันก็ เป็นกุศโลบายทางธรรม แต่ถ้าจะเอาทั่วๆไปก็เขียนบันทึกเขียนไดอารี่แล้วก็คอยประเมินว่าจริงมากน้อยแค่ไหนถูกต้องมากน้อยแค่ไหน หนูอยากทราบว่า เดี๋ยวให้ เครื่องบินผ่านไปก่อน อาตมา <laughs> อาจจะตอบคำนี้ไม่ได้หนูอยากทราบว่า โดราเอมอน เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตในพุทธศาสนาไหม เพราะว่ามีทั้งกายและใจเหมือนคนค่ะ อาตมาต้อง ยอมแพ้ไม่รู้ว่า <laughs> โดรา เอมอนคืออะไร คนโบราณ เดี๋ยวอาตมาต้องปรึกษาผู้รู้โอกาสหน้าก็ค่อยตอบในคำนี้ คำต่อไป ผมเคยได้ยินประโยคว่าแพ้เป็นพระ ชนะเป็นมาร จึงอยากทราบว่าทำไมคนที่ชนะต้องเป็นมาร และทำไมคนที่แพ้ ต้องเป็นพระด้วยครับนั่นสิ อาตมาก็สงสัยในคำนี้เหมือนกัน คือ แต่อาตมาว่าถ้าเรามองประโยคนี้ทั่วไปเลยว่าอ้าวทุกครั้งที่ชนะแปลว่าไม่ดีเหรอ แล้วแพ้ก็คือไม่ดีเหรอ มันก็ไม่ใช่สิแม้ใน พุทธศาสนาเราก็ย้ำตรงชนะกิเลสใช่ไหมอย่าไปแพ้กิเลส ก็มันดูเหมือนจะ ขัดกัน แต่อาตมา สันนิษฐานว่า น่าจะมีความหมายที่จำเพาะหรือในบางกรณี ซึ่งคนพูดคำนี้แล้ว <coughs> แล้วเอาไปใช้ทั่วไปในผิด จุดประสงค์ดังเดิม ก็ อาตมาเข้าใจว่า ที่จะใช้ได้ ก็คือเวลามีการขัดแย้งกัน มาก แล้วทุกคนต้องชนะให้ได้ โดยไม่สนใจเรื่องศีลธรรมเรื่องสัมมาวาจาเรื่องอะไรต้องชนะอย่างเดียวชนะไทยเดียว การชนะสำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ชนะคนอื่นได้แล้วก็ถือว่า ฉลาด ซึ่งในโลกปัจจุบัน <laughs> มีคนอย่างนี้จำนวนไม่น้อยใช่ไหม แล้ววันนี้ชนะแบบ ไม่มีเงื่อนไขในการต่อสู้ เติมเป็นมาร ในบางครั้ง เรายอมแพ้ ได้ยอมแพ้บางเรื่องที่ไม่สำคัญนัก ไม่เกี่ยวกับหลักธรรมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความถูกต้องไม่ถูกต้อง แล้วก็แพ้ก็ต้องชนะเหมือนกันเป็นการแพ้การชนะอัตตาตัวตนตัวเองความยึดมั่นถือมั่นตัวเองบางอย่าง หรือความชอบไม่ชอบบางอย่าง อย่างเช่นอยู่ครอบครัวไอ้วันนี้จะไปเที่ยวที่ไหนคนนึงอยากไปโน่นคนนี้อยากไปเนี่ย ความเห็นไม่ตรงกัน ทีนี้เราแล้วก็แพ้ให้เขาสบายใจ เราเหมือนก็เป็นพระจิตใจเรางามเพราะว่าเรายอมเสียสละความชอบความสนุกส่วนตัวเพื่อส่วนรวม ดังนั้นอาตมาจึงตอบว่า ชนะเป็นมาร น่าจะหมายถึง ชนะแบบสกปรก ชนะแบบไม่สนใจความรู้สึกของใคร แพ้ที่เป็นพระนี่ก็เป็น คือยอมแพ้เขา เพื่อรักษาศีลธรรมเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวม อันนี้อาตมาก็สันนิษฐานแต่ถ้าจะใช้เป็นหลักทั่วไปว่าคนในชนะในเรื่องใดเรื่องหนึ่งต้องเป็นมารนี่ก็คงไม่ใช่แน่นอน เอาละวันนี้คงจะ หมดเวลาพอดีขอยุติลงเพียงแค่นี้
หันธรรมยังโอวาทคาถาสาธุการังทัตถามาเส สาธุ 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 อนุโมทามิ เราเชิญทุกท่านกราบลาพระอาจารย์พร้อมกันครับ กราบ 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 ขอบพระคุณครับอาจารย์
The recording has stopped.